สวัสดีครับ วันนี้อยู่ Honda Civic นะครับ เป็น Civic FE นะฮะ ตัวล่าสุดเลยนะฮะ ป้ายแดงๆ นะครับ คันนี้ทำการ damp ประตูนะฮะ ด้วยแผ่น ด้วยแผ่น damp Data System ครับ พร้อมกับทำ spacer นะฮะ เห็น spacer สี่วงไหมฮะ ตอนนี้ช่างกำลังทำการรื้อของเก่าออกนะครับ ซึ่งของเก่านั้น นี่ฮะ เป็นแบบนี้ครับ โบๆแบบนี้เลยนะฮะ ลำโพงเดิมก็จะเป็นลำโพงที่นี่ครับ มีขนาดเล็กนะฮะ เดี๋ยวให้ดูฮะ นี่ฮะ มีขนาดเล็กแบบนี้ฮะ ตูดน้อยๆแบบนี้น้ำหนักเบาๆนะฮะ ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ อันนี้ให้ดูนะฮะ ของติดรถนะครับ ใส่มาในสี่ประตูนะฮะ ทั้งหมดสี่ประตูเรารื้อประตูออกหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ทำการ damp นะฮะ ประตูที่รื้ออยู่นี่ฮะ พร้อมทำทำการใส่ sub box ด้วยนะครับ อันนี้มาให้ดูฮะ เนี่ยของเดิมติดรถเป็นอย่างนี้ฮะ นี่ฮะ เป็นคล้ายๆอ่าใยนะครับใยสังเคราะห์คล้ายๆนั้นนะครับ แล้วก็บุด้วยถุงพลาสติกอีกหนึ่งชั้นนะครับ ซึ่งไม่สามารถที่จะช่วยในการซับเสียงได้ดีเท่ากับแผ่น damp นะครับ ลูกค้าตัดสินใจที่จะใช้แผ่น damp นะครับ ในเซ็ตนะครับ อุปกรณ์ของเรานะครับสำหรับที่จะติดตั้งลงรถใน Honda Civic FE ตัวใหม่ล่าสุดป้ายแดงๆนี้นะครับ ก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์เป็น One Brand เลยนะครับ ประตูหน้านะครับนี่ฮะประตูหน้าลงด้วยลำโพงแยกชิ้น Boswick นะฮะตัวนี้นะครับ ส่วนลำโพงหลังนะครับ ประตูหลังนะฮะลงด้วยลำโพง Boswick เช่นกันแต่เป็น Coaxial นะฮะเป็นลำโพง โฟร์ way นะครับสี่ทางนั่นเอง หรือเป็นลำโพงแกนร่วมนะฮะไม่ได้แยกชิ้นนะครับ ส่วนทำความถี่ต่ำด้วย sub box Boswick นะฮะ ดับเบิลยู แปด เอ็น นะครับเป็น sub box แปดนิ้วโครงหล่อนะฮะนี่ฮะทั้งเซตเป็นแบบนี้เลยนะฮะเซตนี้จัดอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเพียงเท่านั้นนะครับ ส่วนแผ่น damp นี้แผ่นละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เดี๋ยวทำการ damp ประตูทั้งหมดสี่แผ่นนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราทำการยึดลำโพงนะครับ ราคานี้รวมช่างแล้วนะครับ แล้วก็รวม spacer เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ช่างกำลังทำความสะอาดครับ เอาตัวกาวที่ซีลมานะครับ กับตัวนี่ครับ วัสดุใยสังเคราะห์กับพลาสติกนี้ออกก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว damp ไม่ติดนะฮะ วิธีการก็เช็ดออกนะครับ เช็ดออกก่อนนะครับ แล้วก็เก็บงานด้วยรอนสันนะฮะ อันนั้นหัวหน้าช่างฝั่งโน้นเก็บงานด้วยรอนสันอยู่นะฮะ เพื่อให้ไม่มีความลื่นไม่มีความมันนะครับ เพื่อเวลา damp มันจะแผ่น damp จะติดแน่นทนนานนะครับ แผ่น damp จาก Data System นี้รับประกันนะครับ งานติดตั้งนะครับถึง สิบ ปีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้หนึ่งไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับ ข้อดีของเขานะครับ ติดแน่นทนนานถึง สิบ ปีนะฮะ แล้วก็ไม่มีสารก่อมะเร็งนะครับ ตัวนี้เป็น damp foil ด้วยนะครับ ปกติเราขายอยู่ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อแผ่นนะฮะ แต่ถ้าในกรณีเป็นเซตอย่างนี้เราลดให้ลูกค้าเหลือที่ หนึ่งพัน บาทนะครับต่อแผ่นนะครับ คุ้มค่าเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวมาดูงานติดตั้งแล้วก็มาทดสอบฟังเสียงกันในแต่ละคลิปนะครับ โอเคครับ walk around นะฮะ เดี๋ยวเดินชมรอบๆหน่อยนะฮะ ป้ายแดงๆเลยนะครับ นี่ฮะ อันนี้หัวหน้าช่างกำลังเช็ดด้วยอ่านี่ฮะ รอนสันนะครับ ก็เอาให้มัน สามารถที่จะใช้แผ่นแดมติดลงไปแล้วไม่หลุดนะครับ อันนี้รถใหม่เลยนะครับ คันนี้ทำหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวรอดูเครื่องเสียงก่อนนะครับชุดนี้แล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์กันรอยนะฮะภายในรถทั้งคันนะครับ โอเคคลิปแรกจบไปก่อนครับ